PTG ผนึก Disney สร้างปรากฏการณ์ Magic Box ดึงมนต์เสน่ห์โลกจินตนาการ เติมเต็มทุกการเดินทางด้วยความสุข ตอกย้ำภาพลักษณ์องค์กรทันสมัย สร้างแรงบันดาลใจไม่รู้จบ
โครงการนี้ก็คือเป็นความร่วมมือกันระหว่าง PTG นะครับแล้วก็บริษัทในเครือนะครับ แล้วก็กับทาง Disney Thailand นะครับ จริงๆที่คุณพิทักษ์เรียนเมื่อตอนเปิดงานครับก็คืออยากจะ สร้างความคืนความสุขให้กับทุกๆท่านนะครับ กับลูกค้ากับทุกๆท่าน โดยที่เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ดิสนีย์นะครับมา collab หรือว่ามาร่วมมือกันนะครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ออกไม่ว่าจะทางพันธุ์ไทยที่บางท่านน่าจะเห็นบ้างแล้วนะครับ แล้วก็จะมีทุกๆผลิตภัณฑ์บริษัทในเครือนะครับ ออกมาตลอดเรื่อยๆ ในช่วง 2 ปีนี้ครับ
ซึ่งในโปรเจกต์ในจนถึงวันเด็กปีหน้านะครับ เราก็จะมีเรียกว่า Magic Box นะครับ ตัวที่เป็นจุดดึงดูดจุดเช็คอินให้ลูกค้าสามารถเข้ามาที่มาใช้บริการเราไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะครับ เป็นตัว non-oil อื่นๆ กาแฟพันธุ์ไทย Coffee World Subway นะครับ ตัว Max Mart แล้วก็แม้กระทั่งตัวสยามออโต้แบกนะครับ ลูกค้าที่มาใช้บริการในจุดนี้นะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมผสานความสนุกแล้วก็สิ่งที่เมื่อกี้คุณกกพูดนะครับ เป็นเรื่องของสินค้า Exclusive ไม่มีจำหน่ายที่อื่นจำหน่ายที่นี่ที่เดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอเป็นกระเป๋าผ้านะครับ หรือจะเป็น ตุ๊กตาหรือเป็นแก้วอื่นๆ เป็นสินค้าจากดิสนีย์ครับ